มีคำกล่าวที่ว่า เราคือความจริง แต่มนุษยชาติก็ยังไม่เข้าใจความหมายนั้น ถ้าหากมนุษยชาติเข้าใจความจริง ทุกคนก็จะเข้าใจชีวิตเหมือนเหมือนกัน โลกเหล่านี้กำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่ความแท้จริงนั้น การเข้าใจความจริงแห่งชีวิตก็คือชัยชนะของมนุษยชาติ ดังนั้นทุกคนจะต้องยอมรับความจริงแห่งชีวิต เพราะว่าทุกคนนั้นล้วนเกิดมาจากความแท้จริงดังกล่าว ซึ่ง เราไม่สามารถจะหาเหตุผลมาปฏิเสธได้ ดังนั้นจึงต้องยอมรับเท่านั้น เราเกิดมาจากหลักการแห่งการสร้างสรรค์จริงๆ กรณีคำถามไก่กับไข่ คือเบาะแสสำคัญที่ยืนยันว่าชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่เกิดจากการสร้างสรรค์ โปรดเข้าใจสาระสำคัญที่เป็นความแท้จริงหนึ่งเดียวของชีวิต และแล้วมนุษยชาติทั้งมวลจะได้รับชัยชนะไปด้วยกัน ดังนั้นทุกคนจะต้องเปลี่ยนความคิดที่ว่าชีวิตนี้เกิดขึ้นมาเอง ให้เป็นชีวิตนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยผู้สร้าง เพราะว่าชีวิตนี้เกิดขึ้นเองไม่ได้ แต่เกิดมาจากชีวิต ซึ่งหมายความว่าชีวิตจะต้องมาจากชีวิตอย่างแน่นอน และนี่ก็คือคำตอบที่ปราศจากข้อโต้แย้งใดๆ